สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมจะขอมาอัปเดตข่าวสารจากแบรนด์ Triumph เขาได้เผยโฉมรถที่เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ EV Bike ซึ่งรถคันนี้มีชื่อว่า TE-1 ในคลิปนี้ผมจะขอเรียกว่า te-1 นะครับสำหรับ Triumph TE1 ได้ถูกพัฒนาบนความร่วมมือกันระหว่าง Triumph และ William Advanced Engineering รวมไปถึงบริษัท Integral Powertrain และศูนย์ WMG มหาวิทยาลัยวอริก ซึ่งทั้งหมดนี้จะได้รับงบประมาณในการสนับสนุนจากสำนักงานยานพาหนะปลอดมลพิษ ตอนนี้ครับ รถ te-1 คันนี้อยู่ในเฟส 3 โดยทาง Triumph นะครับ ก็จะพัฒนาในส่วนของเฟรม ซับเฟรม ตัว cockpit แผงข้าง ล้อ รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนประกอบไปด้วยตัวชุดส่งกำลังและระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน ชุดระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ระบบกันสะเทือนจะเป็นของ Öhlins ส่วนเบรกครับก็ใช้ปั๊มเบรก Brembo M4 ต่อมาที่บริษัท William Advanced Engineer ก็จะพัฒนาในส่วนของตัวชุดแบตเตอรี่ ตัวระบบระบายความร้อนรวมถึงพอร์ตชาร์จไฟ บริษัท Integral Powertrain ที่จะดูแลในส่วนของระบบส่งกำลังในเวอร์ชันสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวอินเวอร์เตอร์ในตัวแบบที่สามารถปรับสเกลได้ ตัวมอเตอร์ใช้เทคโนโลยีซิลิคอนคาร์ไบด์ขั้นสูง และระบบระบายความร้อนในตัว ต่อมาที่ศูนย์ WMG ก็จะดูแลในส่วนของการจำลองการทดสอบในการใช้จริงครับว่าประสิทธิภาพในด้านของสมรรถนะ และก็เรื่องของความทนทานจะเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้ ด้านรายละเอียดของตัวรถนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเหมือนกับการจับเจ้า Speed Triple 1200 RS มาเปลี่ยนขุมกำลังให้อยู่ในเวอร์ชั่นของ EV Bike ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเอกลักษณ์แบบตาตั๊กแตน รวมไปถึงชุดไฟท้ายที่ยกมาจาก Speed Triple หรือแม้กระทั่งเฟรมอลูมิเนียมในรูปแบบของ Twin Spar ชุดสวิงอาร์มหลังก็เป็นลักษณะ single side ที่เปิดให้เห็นลายล้ออันเป็นเอกลักษณ์ของพี่ใหญ่ตั๊กแตนอีกเช่นกัน ขณะที่ตัวซีรีส์ยางครับจะมีการอัปเกรดขึ้นมาใช้เป็นตัว Diablo Super Corsa ในรูปแบบของตัว Speed Triple 1200 Double R สำหรับรายละเอียดในเรื่องของข้อมูลตัวเลขทางเทคนิคอื่นๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขเหล่านั้นออกมา เชื่อว่าคงต้องรอในส่วนของโปรเจกต์ระยะที่ 4 ได้จบลงไปแล้ว ซึ่งกรอบเฟส 4 นี้จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ 6 เดือนจากนี้เป็นต้นไป ตัวรถก็จะเข้าสู่ในส่วนของการทดสอบการขับขี่จริงกันแล้วครับ ดังนั้นครับเราก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดอีกประมาณ 6 เดือนนับจากนี้ หรือถ้าให้นับง่ายๆนะครับ ตามที่ทาง Triumph ได้บอกมาก็คือว่าโปรเจกต์เฟสที่ 4 จะเสร็จสมบูรณ์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ซึ่งซัมเมอร์นะครับ อันนี้ก็ต้องนับจากที่ประเทศอังกฤษนะ ดังนั้นมันก็น่าจะจบในช่วงประมาณสักกันยายน เราก็ต้องมารอติดตามโปรเจกต์ Triumph TE1 กันอีกครั้งหนึ่งครับว่า EV Bike High Performance คันนี้จะขี่ดีแค่ไหนมีสมรรถนะตัวเลขแรงม้าสูงสุดที่เท่าไหร่ ยังไงทางทีมงานเราจะรีบมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับชมกันโดยเร็วครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ ขณะที่ตัว facebook.com/motorival ครับ รบกวนเข้าไปกดไลค์ติดตามไว้เป็นแบบ favorite ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆกันแบบ real time เลย วันนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ